เอาง่ายๆก็คือว่ามันเป็นครั้งแรกในต่างแดนของวอร์มที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องปรับตัวเยอะไหมมันเผชิญปัญหาอะไรในโรงเรียนตอนที่เราเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับที่นี่เพื่อนที่นี่ให้การต้อนรับดีครับแล้วก็ถ้าเรื่องภาษาก็มีบ้างครับตอนเรียนก็ไม่เข้าใจก็เยอะครับ
ตอนไปใหม่ๆนะครับอ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ครับเข้าเรียนทุกคาบไม่ทราบอะไรเลยครับ ประมาณนี้ครับ
<laughs> ก็เลยไม่กล้าไม่ทราบอะไรเลยแล้วเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ย
ครับ
ทั้งในทีมฟุตบอลด้วยแล้วก็ในห้องเรียนเนี่ย
ครับ
มีแต่เพื่อนชาวเกาหลีไหมมีชาติอื่นด้วยไหม
ใช่ครับวอร์มเป็นต่างชาติคนเดียวในโรงเรียนคนแรกของโรงเรียนเลยครับ
ต่างชาติคนเดียวเลยโอ้ที่
เหรอ
ถ้าไม่ใช่ลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหลือเกาหลีหมด
คืออย่างนี้ยค่ะคือโรงเรียนนะเขาไม่เคยรับต่างชาติเลย
ครับ อ๋อ
น่าจะแบบมีแบบคืออายุโรงเรียนนะน่าจะแบบหลายสิบปีแล้วค่ะแต่
อ๋อ อืมอืม
โอ้
ทีเนี้ยเหมือนโค้ช
โคตรเยอะ 30
เฮดโค้ชอ่ะเขาอยู่โรงเรียนเนี้ยมา30 ปีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือวอร์มอ่ะเป็นนักเตะต่างชาติคนเดียวของโค้ชเลยค่ะ
อ่าฮะ คนแรกคนเดียวของโรงเรียนของโค้ชนี่เลย
คือไม่เคยใช่คนแรกแล้วก็คนเดียวใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเลยอ่ะเอาเข้าไปใส่โรงเรียนนี้เลย
ของโรง ใช่ค่ะ คือของโรงเรียนด้วยแล้วก็ของทีมด้วยอะค่ะ
โอ้โห อืมอืม
โอ้เราใช้คำว่าเป็นตำนานได้เลยนะ
ใช่
นะเออตำนานนักเตะต่างชาติคนแรกเลยของโรงเรียน
ตำนานของโรงเรียนนะ เออแล้วเอา
ค่ะ
นะฮะ
งั้นทีนี้ต้องถามวอร์มว่าการที่เราเป็นนักเตะหรือว่าเป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยคนเดียวของโรงเรียนเนี่ย เราไม่ได้โดนคนอื่นเขามองเหมือนกับคล้ายๆว่าเอ๊ะเป็นตัวประหลาดหรือว่ามีการบูลลี่อะไรกันมีไหม
ครับ ไม่เคยครับ
แรกๆนะ ไม่มีเลย
ไม่มีครับ เพราะว่าเหมือนแบบวอร์มคือก่อนที่จะมาที่บอกเรื่องติดเรื่องวีซ่าครับก็คือต้องเข้ามาโรงเรียนทุกวันเพราะว่าต้องมาเจอเพื่อนในโรงเรียนแล้วก็ออกไปซ้อมข้าง
อืม
ครับ
นอกอะไรเงี้ยก็เลย
ครับ
บางคนก็อาจจะมีเจอเห็นหน้าเห็นกันบ้างแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แล้วก็
อืม
ถือว่า
ไม่เคยโดนบูลลี่เลยครับไม่เคยโดนจากที่ไหนเลย
ถือว่าโชคดีนะไม่เจอปัญหาพวกนี้
ใช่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 
เยี่ยมมากเลยฮะ
เออ อ่ะก็ถือว่ามีความสุขชีวิตมีความสุขดี
ครับใช่ครับ
ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมบ้าง ในการที่วอร์มเองเนี่ยก็เคยเจอการฝึกซ้อมของเด็กไทยมาแล้วนะครับ
ครับ
แล้ววอร์มก็ไปเล่นที่เกาหลีกับทีมโรงเรียนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างไหมของเด็กไทยกับเด็กเกาหลีนักฟุตบอลเนี่ย
ครับ ที่เห็นต่างเลยคือ
ครับ
จิตใจครับตรงๆเลยเรื่องใจสู้อะไรเงี้ยครับเด็กที่นี่
อืม
อืมอืม
เขาจะ มีมากกว่าบ้านเราบางทีวอร์มเจ็บแบบบอกโค้ชว่าเจ็บแบบโค้ชก็ให้ซ้อมครับก็ต้องซ้อมอะไรเงี้ยครับคือเหมือนแบบ
ก็ยังให้ซ้อมต่ออ่าอ่า
ต้องฟังโค้ช
อืม
แล้วก็บางคนแบบเลือดไหลแขนเลือดไหลขาก็แบบซ้อมต่อไม่ได้ออกมาทำอะไรเลยครับก็คือต้องสู้ครับต้องแข่งขันกันในสนามให้สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ทักษะล่ะ
อันนี้คือเรื่องใจถ้าทักษะเอาจริงๆเด็กไทยไม่ได้ต่างกับเกาหลีมากครับแต่คือเขาจะได้เรื่องความเร็วใน
อ่า
speed บอลแล้วก็ความเร็วในเกมอะไรเงี้ยครับคือเขาจะแข็งแรงกว่าเขาจะเร็วกว่าประมาณนี้
อืม
ครับ
ก็คือเรื่องของสรีระเรื่องของอะไรเนี่ยมันใกล้เคียงกันแต่เรื่องของ speed บอลในการเล่นของเขาเร็วกว่า
ก็ ถ้าสัก15มต้นอ่ะมองว่ายังไม่ได้ต่างเยอะครับ